เดี๋ยวตอนนี้ป้านายก็หิวข้าวแล้ว <laughs> พาเที่ยวเยอะ ก็จะพามากิน บุฟเฟ่นะคะ ร้านชื่อว่าฮ่องกงก็เป็นอาหารจีนนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารจีน ก็มาดูข้างในกัน นี่ มีตุ๊กตาจีนต้อนรับอยู่ เห็นไหม ร้านอาหารนี้อยู่ที่เมือง Albuquerque นะคะ ถ้าเรา search ว่า ฮ่องกง restaurant อ๋อ ก็เปิดถึง 9 โมง โอเค ไปทางไหน โอ้ มีทหารจีนด้วย นี่ทางนี้ก็มี ไปทางนี้ ก็จะต้อง จ่ายตังก่อนนะคะ ว่ามากี่คน ชิเป
Just water. The seniors?
Stay first wait to be seated บอกว่าให้จ่ายตังก่อน แล้วก็รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะพาไปหาที่นั่ง ที่นี่ก็จะใหญ่เป็นร้านอาหารจีนที่ มีชื่อแล้วก็อร่อยมากที่นี่ You have two.
Thank you.
เขาก็จะพาเรามาหาที่นั่งก่อน ค่ะ Thank you. ก็ โอเค
Okay, and then you turn on, and then he's gonna go get some the hot first.
โอเค ก็ได้ที่นั่งแล้ว เขาก็ไปเดินดูกัน โอ้ อันนี้เป็นขนม โผล่มาก็เจอขนมก่อนเลย ขนมกับผลไม้ แล้วก็สลัดนะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นพวกซุป มีของให้เลือกเยอะ เยอะแยะ เดี๋ยวเรามาเอาจานก่อน What about this?
Put everything in here.
อ๋อ and then fry.
You try to.
อ๋อ อันนี้สำหรับเขาจะผัด นะเราก็เอาพวกนี้ใส่จานไปอย่างละนิดละหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะผัดให้เรา ไม่ต้องเยอะเราจะได้กินอย่างอื่นด้วย แครอท บัว ถ้าจะ ไม่เยอะก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็น กุ้ง ก็จะเป็นหมู อันนี้เป็นเนื้อเอาอันนี้เป็นไก่ เยอะเหมือนกัน ได้กุ้ง คือเราก็ส่งให้เขาผัด โอ้ A lot.
Mm-hmm.
โอเค
Is ready?
โอเค เดี๋ยว มันคืออะไรมั่งก็ไม่รู้ ใส่เข้าไป เข้าใจว่าคงอร่อยแหละ มันเป็น ซอส ก็ให้เราเลือกใส่แล้วแต่เราจะชอบอะไร
Okay, thank you.
ที่ ที่เขาใส่ คนก็จะรอค่ะ Sorry. คุณนายเอาน้อยเพราะว่าจะได้กินอย่างอื่นต่อ เราจะจำแม่นนะว่าของใครเป็นของใคร อ๋อคุณนายได้แล้ว โอเค thank you. อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ปูอัด ใส่ตรงนี้ด้วย ผักก็มีแล้ว กุ้งก็มีแล้ว โอ้ นี่คือปลา ปลาแซลมอนนะคะ มันก็จะมีพิซซ่า มีอะไรเยอะแยะ อ๋อ นี่เป็นปลาหมึก เอาหน่อยสิ โหเยอะเลยเนี่ย เยอะ
Un plato.
ไปแล้วไปแล้ว ไปหาที่นั่งก่อน หิวนะ ความหิว กินบุฟเฟ่บ่อยๆก็จะอ้วน <laughs> ดูสินั่นของลุง โอเคเรามากินกันนะ อันนี้ซูชิด้วยนะคะ นี่จานที่สองมาแล้ว
อร่อยไหม
อันนี้มีซุป
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยมาก ทีนี้ก็เป็นขนมหวานนะคะ ผลไม้ นี่ก็มีขนมเยอะแยะนะ พามาชมไม่เฉยแต่ป้านายไม่กินหรอก ผลไม้ มีผลไม้ กินผลไม้สักหน่อยก็ได้ ที่นี่มีอาหารเยอะมาก แล้วก็ คนละไม่แพงนะ 11เหรียญครึ่งอ่ะ 11 ดอลลาร์ครึ่ง ตีว่า 12 อ่ะ ต่อคนนะ 12 ดอลลาร์ เห็นไหม มีให้เลือกเยอะแยะ นาย กินไม่ไหวหรอก <laughs> พามาเดินดูนี่แต่ละคน ดูหุ่นของแต่ละคน แต่อันนี้ เอาอะไรดีคะ เลือกชื่อ อากาศเย็นนะคะ หนาวนะ แต่ว่าอยากกินไอติม โอ้ นี่ก็ กินเยอะมากเลยนะคะ มีตบท้ายด้วย <laughs> ตบท้ายด้วยไอศกรีมนะคะ ก็วันนี้ป้านายพามาดูบรรยากาศกินบุฟเฟ่ต์ก็ กินบ่อยก็ไม่ไหวนะคะ ก็ดูแต่ละคนที่มานี่ก็แบบหุ่นใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นน่ะ มาบ่อยๆก็คงจะเป็นเหมือนเขา <laughs> ก็ อาหารอร่อยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าฮ่องกง
Mm-hmm.
ภัตตาคารนะ หรือว่าฮ่องกงรีสอร์ทอาหารก็อาหาร ระดับภัตตาคารทุกอย่างอร่อยมาก คนหนึ่งก็12 ดอลลาร์ ก็ขอบคุณคุณลุง
Mm-hmm.
You want to say hi? Yes. ขอบคุณ ขอบคุณคุณลุง You want to say thank you?
Thank you.
Thank you for take me.
Thank you. Take me.
We eat a lot.
We eat a lot.
<laughs> ขอบคุณคุณ ลุง
You only send to Masha.
ลุง พามากิน สำหรับวันนี้ป้านายก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะคะ และเดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวป้านายไปถ่ายให้ดูอีก แต่ว่ากินคงไม่กินแล้วแหละ นี่มื้อเนี้ยนะ รวมยอดตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยไม่กินอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้านาย สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งสวัสดีค่ะ